สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การ setup นะครับ Wi-Fi นะครับ ตัว Brother MFC-L5900DW นะครับ สำหรับรุ่นนี้นี่นะครับ มี เป็นเครื่อง multifunction นะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่ามีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดตั้งง่ายนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หน้าจอนี้นะครับกด Home นะครับ ก็จะเกิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ วิธีเข้าไปติดตั้งนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ คือกดตัวนี้เลย หรือจะกดรูปสัญลักษณ์ นะฮะ ประแจกับไขควงเนี่ยนะครับ แต่เราเข้าทางลัดเลยนะครับ คือกด Wi-Fi เลยครับ จากนั้นกด Setup Wizard ครับ กด Yes เลยครับ รอสักครู่นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันกำลังสแกนหาตัว Access Point ที่ บริเวณที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยนะครับ ก็ ขึ้นมาละนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าของท่านเนี่ยนะครับ ท่านก็ให้จำชื่อเอานะครับ ว่า ชื่อ Access Point อะไรนะครับ กดเข้าไปครับ กดโอเคครับ นะฮะจากนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตดูนะครับ ไฟนี้ก็จะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟปุ่มตัวเลขนะครับ ให้ใส่รหัสเข้าไปครับ นะฮะ กดโอเคครับ แค่นี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟบริเวณตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะติดสว่างขึ้นนะครับ แสดงให้บ่งบอกว่ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับ Access Point ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ท่านจะนำไปใช้กับ ตัวปรินเตอร์ของท่านในออฟฟิศในสำนักงานหรือว่าในบ้านของท่านก็ได้แหละ หรือจะใช้ผ่านแอปของโทรศัพท์นะครับ ก็ได้นะครับนะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนำเรื่องของการ setup นะฮะตัว Wi-Fi ตัวปรินเตอร์ให้ Connect กับตัว Access Point นะครับในออฟฟิศท่านหรือว่าในบ้านนะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ